ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชร นายปฐมภพปราการชัยนาคร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เดินทางเข้าแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับนายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ในกรณีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ที่ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น ที่มีคำพิพากษาเมื่อ2 ปีที่แล้ว ว่านายปฐมภพยังมีฐานะ หรือยังมีสมาชิกภาพการเป็นสจ.อยู่แต่นายสุนทรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่ยอมให้เข้าปฏิบัติหน้าที่มากว่า 6 ปี และกลั่นแกล้งตน โดยการออกหนังสือไปที่กกต.แจ้งว่าตนเองหมดสภาพการเป็นสมาชิกภาพ ซึ่งทางกกต.ได้มีหนังสือแจ้งว่าตนเองยังมีสภาพการเป็นสจ.อยู่ เนื่องจากยังไม่มีคำสั่งให้พ้นจากการปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใด วันนี้จึงมาแจ้งความดำเนินคดี และจะเดินทางไปร้องต่อปปช.สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดและได้ขึ้นป้ายเรียกร้องหาความยุติธรรม บริเวณริมถนนสายเอเชีย เพื่อที่จะให้ผู้ที่มีความยุติธรรมทางกฎหมาย ได้รับรู้ว่าตนยังคงเป็นสจ.อยู่หรือไม่ หรือถ้าตนเองหมดสภาพการเป็นสจ.แล้ว ก็ขอให้ออกหนังสือแจ้งว่าตนเองผิดกฎหมายข้อใด และหมดสภาพตั้งแต่เมื่อใด
ก็วันนี้ผมนายปฐมภพ ปราการชัยนคร นะครับ สมาชิกสภาจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอเมืองเขต1วันนี้จะมาที่สถานีตำรวจอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเราก็จะมาแจ้งความดำเนินคดีกับนายสุนทรรัตนากรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ในกรณีที่ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น ที่มีคำพิพากษามาเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับว่าคุณปฐมภพเนี่ยยังมีสถานะสมาชิกสภาพของสจ.อยู่ แต่ในเรื่องของการที่จะ ให้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่ได้รับหนังสือแจ้งให้เข้าไป นะครับฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะมาดำเนินคดีในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ แล้วก็กลั่นแกล้งผมด้วยนะครับในการโดยที่ออกหนังสือไปที่กกต.ว่าผมหมดสมาชิกภาพแต่จริงๆแล้วหนังสือจากกกต.ก็ตอบมาแล้วว่าคุณปฐมภพเนี่ยยังเป็นสมาชิกยังเป็นสจ.อยู่เพราะยังไม่มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่คำสั่งให้พ้นจาก การเป็นสมาชิกสภาจังหวัด วันนี้สิ่งที่มาเรียกร้องหรือมาแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยก็คือ2อย่าง อย่างแรกก็คือในเรื่องของการทำหน้าที่ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย อย่างที่สองเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เป็นสมาชิกสภาจังหวัดเนี่ยการเข้าสู่ตำแหน่งสมาชิกสภาจังหวัดของผมเนี่ยผมได้รับเลือกตั้งมาจากพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรบ้านเรานะครับให้โอกาสผมเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชน แต่ว่าเข้ามาทำหน้าที่ได้แค่ปี 4 เดือนนะครับหลังจากนั้นมาก็มีคำสั่งชะลอเงินเดือนผมนะครับแล้วก็ไม่จ่ายเงินเดือนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งผมต้องไปฟ้องศาลปกครองพิษณุโลกและศาลปกครองพิษณุโลกก็พิพากษามาว่าคำสั่งที่ชะลอเงินเดือนผมเป็นคำสั่งที่ไม่ถูกต้องผมก็ทำหนังสือไปที่อบจ.ให้อบจ.ปฏิบัติ
สุเทพอินทจันทร์รายงาน